ครับแม่ ตากแดดแม่จ้า ทำไมหน้าเป็นเขียวๆ ว่าซั่น หน้าแหล่แม่ แม่จ๋า หน้าแหล่ตากแดด เฮ็ดงานไหมครับ ผมกำลังสิเปิดวงใหญ่แม่แม่ มันหลายอย่างเนาะ ลูกน้อง 300 คน หลายส่วนหลายฝ่ายที่ต้อง แล้วผมก็เป็นคนเฮ็ดเองจัดการเองไหมครับ ก็ตากแดด คักกว่าเฮ็ดนาพุ้นเด้ เฮ็ดหมอลำอ่ะ มาลอง คันบ่เข้าใจหรืออาจสิคิดว่าผมสบาย มาอยู่เฮือนนำผมก็ได้ครับ <laughs> มาเดินสายนำผมจัก 3 มื้อ สิได้ฮู้ว่ามันบ่แม่นแนวง่าย ผมบ่ได้เฮ็ดงานในออฟฟิศได้ บ่ต่างกันจากชาวนาเฮาดอกพี่น้อง ซึ่งในความเป็นพื้นเพบ้านเฮา ผมก็เป็นคนติดดินเนาะ แม่นบ่ล่ะ แม่นตอนนี้ทุกคนสิมองว่าแบบใดก็ตาม ความสำเร็จ หรือมองในมุมใดก็แล้วแต่ แต่ผมก็เป็นคนธรรมดาบ้านๆ คนหนึ่งที่ติดดิน ยังต้องเฮ็ดทุกอย่างเองนะครับ ยังต้องเฮ็ดทุกอย่างเอง กลุ่มก็ซื้อหน้าเวทีครับผม ไม่เป็นไรจ้า เต้าแฝดไปขึ้นเวทีก็ไม่ พี่น้องๆ ทุกคนครับ ให้มาเท่าใดให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่า มีคำถามหรือมีคำติคำชมแนวใดหลังจากที่เฮาเบิ่งทีเซอร์คลิปต่างๆ ที่งานโชว์ที่นำเสนอออกไป หรือภาพนิ่งรูปแบบชุดอีหยังเสีย สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เด้อครับ เดี๋ยวผมสิได้ถือโอกาสแบบชี้แจงนะครับ พี่น้องบ่เข้าใจอีหยังหรืออยากสอบถามเรื่องอื่นๆ ก็สามารถ แต่ว่าเรื่องส่วนโตพักก่อนเด้อ เอาเรื่องงานก่อนนะ เรื่องส่วนโตพักก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็คืออยากเชิญชวนให้พี่น้องเข้ากลุ่มปิด เพื่อที่สิได้เบิ่งเฉลิมฉลองนำกันครับ ปีที่ 10 ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ สมกับการบืนบกบืนบากมากพี่น้อง ผมก็อยากเฮ็ดให้มันดีสำหรับปีนี้นะครับ รอในกลุ่มแล้ว ทางนี้ก็เตรียมเปิดฤดูกาลครับผม เปิดฤดูกาลอยู่บ้าน ผู้ใดมาบ่ได้ก็เปิดฤดูกาลอยู่บ้านครับ เต้าแฝดมาไหมคะ อันนี้ก็บ่ได้เฟิร์มเด้อครับ ว่าเต้าแฝดสิได้มาบ่ เพราะว่ามื้อเปิดวงเนี่ยมันก็สิชุลมุนกันแหน่จักหน่อย ก็สิยากนะฮะ คันมาก็บ่รู้ว่าลูกสิ คันลูกง่วง ลูกง่วงจั่งซี้ก็สิต้องให้ลูกนอนไหมครับ ขึ้นปรากฏโตบนเวทีไหมครับ อันนี้คือให้โฟกัสผลงานของปีที่ 10 ของหมอลำใจเกินร้อย แต่คันเฮาไปให้ความสำคัญแบบทิ้งน้ำหนักความคาดหวังไปว่าจะต้องได้เจอเพชรพลอยนี่ บ่ต้องซื้อ ผมมันจังสิบ่ได้ผิดใจกันนะครับ 157 บาทของพี่ของน้อง อันนี้คือผมสิเอาเปิดฤดูกาลเนี่ย มีโชว์ใหม่ของแอนของบอย แล้วก็คุณใหม่พัชรีที่มาเป็นแขกรับเชิญเนาะนะครับ แล้วที่สำคัญคือภาพรวมของความเป็นใจเกินร้อยล่ะครับ ที่สินำเสนอนะฮะ อันก็เข้าใจอยู่ว่าพี่น้องถามซื่อๆ ว่าต้าวแฝดมาบ่ กะอันผมก็ตอบไปว่าบ่รับประกันว่ามาอาจสิบ่ได้ขึ้นเวที คันลูกง่วง หรือมันสิเป็นแบบใดนั่น คือบ่อยากให้ไปฟันธงว่าจะได้เจอต้าวแฝดในรูปแบบใดนะแหมครับ ครับผม มื้อต่อๆ ไป รอบต่อๆ ไป เฮาก็จั่งว่ากัน แต่ได้เห็นแน่นอน ใจเกินร้อย และบอย ศิริชัย แอน อรดี แล้วก็คุณใหม่พัชรี ได้เจอกันแน่นอนครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างครับ 157 บาท ซื้อทุก EP ครับบอส ขอบพระคุณครับ พี่วรารัตน์บอกว่านนท์สแบงแพงมาก ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ ทุกคำติคำชมนี่ก็เป็นพลังครับ ทั้งบวกทั้งลบนั่นล่ะ อันใดที่มันบ่ดี คิดว่าแบบเห็นออกไปแล้ว เอ๊ะ หม่องนี้มันสิเป็นแบบใด บ่เข้าใจ มันสิจั่งซี้จั่งซี้บ่ อิหยังซี้ก็สามารถถามได้เด้อครับ ตอนนี้ผมสิไลฟ์สดอีก 30 นาทีครับ ก็สิได้แต่งหน้าแต่งตา มื้อนี้นักร้องทุกคน หมอลำทุกชีวิตต้องแต่งหน้าแต่งตาแต่งโตเพื่อที่สิขึ้นซ้อมใหญ่นะฮะ ทุกคนต้องพร้อม นักร้องนักแสดง เพราะว่าแดนเซอร์เฮามาซ้อม 2 เดือนนี่ เขาเจ้าก็เมื่อยบ่ธรรมดาเด้ หมอลำเฮามาซ้อมแค่เดือนเดียว และที่สำคัญเนี่ย แดนเซอร์เขาใส่ชุดมา 5-6 มื้อแล้ว เฮาใส่ชุดแค่ 2 มื้อ อย่ามีเงื่อนไข อย่าความนั้นความนี้ วงผมมันสิเป็นจั่งซี้แหมครับ ผมสิบอกชัดเจนไปเลย แล้วก็สิให้เหตุผลพร้อม มันบ่แม่นแค่ว่าเฮาเตรียมความพร้อมเฮาเด้ แต่มันเป็นการซัพพอร์ตกำลังใจให้กับแดนเซอร์พร้อมว่า โอ้ หมอลำเพิ่นก็บ่ได้นิ่งดูดาย หมอลำเพิ่นก็เฮ็ดคือเฮาอยู่ เพิ่นก็บ่ได้แบบสบายเกินกว่าเฮาอิหยังประมาณนี้ครับ ผมสิอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจกันแบบนี้ ทุกๆ ปีครับผม ทำไมหน้าเป็นเขียวๆ นาแลไหม